ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่สองร้อยหกสิบห้า แท่นหินมหึมาเปล่งประกายราวกับหลอมมาจากทองคำ ค่อยๆปรากฏตัวขึ้นช่างใหญ่โตจนไม่อาจเห็นจุดสิ้นสุดได้ ชั้นบนของจัตุรัสมังกรหงส์ปกคลุมด้วยชั้นเมฆ มีเพียงประกายแสงสีทองที่มองเห็นแต่แรงกดดันที่มาจากท้องฟ้าก็ทำให้จอมยุทธนับไม่ถ้วนรู้สึกหายใจไม่ออกแรงกดดันที่มาจากจัตุรัสมังกรหงส์ทรงพลังเหลือเกิน แม้แรงกดดันจะทรงพลังแต่จอมยุทธมากมายยังคงมองไปยังจัตุรัสมังกรหงส์ที่ลอยอยู่บนฟากฟ้าพร้อมความระโมบเล่าลือกันว่ามรดกของมังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริงอยู่บนชั้นบนสุดของจัตุรัส เป็นสิ่งล่อตาล่อใจที่สามารถทำให้จอมยุทธขุมพลังจื้อจุนคนใดก็ตามเป็นบ้าได้นี่คือจัตุรัสมังกรหงส์หรือ มู่เฉินมองลานประลองหินโบราณนั้นเขารู้สึกได้ว่าเลือดในกายสูบฉีดราวกับมีบางสิ่งเรียกร้องหา เป็นความรู้สึกที่บอกเขาว่ามีบางอย่างอยู่บนจุดสูงสุดของจัตุรัสที่สามารถทำให้เขาสมบูรณ์แบบกว่าที่เคยเป็นจัตุรัสมังกรหงส์ได้ปรากฏแล้ว ความเงียบปรากฏเพียงชั่วครู่จากนั้นกลายเป็นความตื่นเต้นแทนตอนนี้มีจอมยุทธมากมายกระโจนออกไป ท่ามกลางคนเหล่านั้นก็มีหลายคนที่ไม่ได้แก่นเลือดของมังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริง ก็ยังมีความคิดว่าอาจโชคดีอยู่บ้างในเมื่อจัตุรัสมังกรหงส์อยู่ตรงหน้าไม่ว่าอย่างไรพวกเขาต้องลองสักตั้ง มู่เฉินกับคนอื่นมองคลื่นจอมยุทธขนาดใหญ่นั้นด้วยใบหน้าสงบไปคนมากมายเหาะเหินตรงไปยังจัตุรัสมังกรหงส์เสียงลมก็ดังขึ้นขณะร่างแสงเกือบจะปกคลุมทั่วบริเวณ แต่จัตุรัสมังกรหงส์นั้นก็สามารถรองรับคนเอาไว้ได้ช่างตะการตายิ่งนักความเร็วพวกเขาแต่ละคนเร็วมากแต่ในจังหวะที่พวกเขาเกือบจะเข้าสู่จัตุรัสมังกรหงส์แล้ว กลับถูกคลื่นบางอย่างนั้นกวาดออกไป แสงนั้นแฝงไปด้วยเสียงมังกรและหงฟ้าคำราม จอมยุทธเหล่านั้นที่กระเด็นกลับมาก็กากเลือดออกจากปากก่อนที่ร่างจะร่วงหล่นลงมาหลังจากนั้นก็ปรากฏหลุมมากมายบนพื้นดินคนที่มีพลังยุทธแก่งกล้าก็ไม่เป็นอะไร แต่คนที่มีพลังกายอ่อนแอน่ะสิ กลับกากเลือดออกมา อวัยวะทั้งห้าได้รับบาดเจ็บการกวาดล้างครั้งแรกทำให้ท้องฟ้าว่างเปล่าทว่าไม่ใช่ทุกคนที่ถูกกวาดออกไปยังมีจอมยุทธหลายสิบคนทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้ามีร่างมังกรและหงฟ้าเรือนลางปรากฏบนผิวกายเห็นชัดว่า คนพวกนี้ได้ชำระเลือดมังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริง จึงสามารถอดทนต่อการกวาดล้างได้ เราก็ไปกันได้แล้ว มู่เฉินหันไปพูดกับไฉเสี่ยว ก่อนที่ร่างจะทะยานขึ้นไป เปลี่ยนเป็นลำแสงมุ่งไปยังจัตุรัสมังกรหงส์ ขณะเดียวกันกับที่มู่เฉินกับไฉเสี่ยวเคลื่อนไหว ฟังยี่โยหมิงซูปี้เยี่ยนและคนที่เหลือก็ตามไปพุ่งไปยังจัตุรัสนั้น บนพื้นดิน ปกคลุมด้วยเสียงโอดโอยเนี่ยน่าสังเวชจอมยุทธนับไม่ถ้วนตอนนี้ได้แต่มองคนที่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไป พวกเขาไม่มีคุณสมบัติพอแม้แต่จะเหยียบเข้าไปยังจัตุรัสมังกรหงส์แต่สิ่งเดียวที่ปลอบใจพวกเขาคือในช่วงเวลาต่อไปจะต้องเกิดการต่อสู้ที่น่าสนใจแน่และนี่จะเป็นการประลองระหว่างจอมยุทธรุ่นใหม่ชั้นสูงของภูมิภาคทางเหนืออย่างแท้จริงมู่เฉินตรงไปยังจัตุรัสมังกรหงส์ขณะแสงสีทองกวาดออกมาพร้อมแรงกดดันในสถานที่แห่งนี้แม้แต่อากาศยังเหมือนแข็งตัวกลายเป็นกำแพงทว่าแรงกดดันนั้นไม่ได้ก่อให้เกิดอุปสรรคต่อมู่เฉินเลย แสงค่อยๆกระจายออกมาจากร่างกายความรู้สึกเฉื่อยชาก็หายไปความเร็วของเขาก็เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมพริบตาก็ขึ้นไปบนลานประลองเก่าแก่ ตัวมู่เฉินปรากฏบนลานหินรู้สึกถึงความแข็งแกร่งและความหนาวเย็นเขากวาดสายตาโดยรอบก็เห็นว่าพื้นที่ราวกับหล่อหลอมมาจากเกล็ดมังกรทองทั้งแข็งแกร่งและไม่อาจทำลายได้เมื่อเลื่อนสายตาขึ้นไปก็มีปีกสีทองขนาดใหญ่กางออกมาเหนือลานประลองทองคำนั้นทุกชั้นของปีกทองคำเป็นชั้นลานประลองหินที่ปรากฏบนชั้นเมฆ แสงก็ผ้าพาวเนี่ยบนจัตุรัสขณะร่างคนกลุ่มหนึ่งปรากฏ ทว่าเมื่อแต่ละคนปรากฏตัวก็ต่างทิ้งระยะห่างกันโดยเกิดความระแวงซึ่งกันและกัน ใช้เสี่ยวปรากฏตัวข้างมู่เฉิน ดวงตามองฟังยี่ชัดว่านางหมายหัวฟังยี่ไว้แล้ว ส่วนฟังยี่ก็สังเกตสายตาอีกฝ่ายแม้ว่าสีหน้าจะไม่เปลี่ยนแต่สายตาก็เปลี่ยนไปความลึกลับของไฉเสี่ยวทำให้แม้แต่เขายังรู้สึกหวาดกลัวการถูกนางหมายหัวเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากมีจอมยุทธหลายสิบคนปรากฏตัวบนจัตุรัสมังกรหงส์ทุกคนมีคลื่นหลิงทรงพลังนอกเหนือจากไม่กี่คนส่วนใหญ่ต่างเป็นจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้นสี่ทั้งหมดคนเหล่านี้ล้วนเป็นจอมยุทธรุ่นใหม่ชั้นสูงที่แท้จริงแห่งภูมิภาคทางเหนือเมื่อเหล่าจอมยุทธปรากฏตัวจัตุรัสมังกรหงส์กลับตกสู่ความเงียบไม่มีใครพูดอะไรแต่ทุกคนต่างสัมผัสได้ถึงคลื่นใต้น้ำที่ไหลเวียนอยู่มู่เฉินก็มีสีหน้าสงบ แม้ว่าสถานการณ์ที่แห่งนี้จะเป็นแหล่งรวมตัวจอมยุทธหัวกะทิมิหนำซ้ำทุกคนก็ไม่ได้ต่อกรได้ง่ายๆแต่ว่าเมื่อเขาร่วมมือกับไฉเสี่ยวเขาก็ไม่จำเป็นต้องกลัวใครหลังจากเห็นพลังไฉเสี่ยวแล้วคงไม่มีคนตาบอดที่กล้าจะลงมือกับพวกเขา ความเงียบดำเนินต่อไปบนจัตุรัสก่อนที่แสงสีทองจะกระจายบนลานประลอง เกล็ดมังกรปรากฏบนพื้นผิวลานประลอง ก่อร่างเป็นกระจกทองคำ และทุกคนก็ยืนอยู่บนกระจกทองคำนี้ แสงสีทองไหลเวียนราวกับของเหลวบนผิวกระจก ก่อนจะรวมตัวกันใต้ฝ่าเท้าเมื่อแสงสีทองสาดส่องออกมาปกคลุมเท้าเอาไว้ ทันทีที่เท้าถูกแสงปกคลุมทุกคนสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังไร้รูปร่างกวาดออกมา และในจังหวะนั้นในผิวกายของแต่ละคนก็ปรากฏลวดลายของหงส์และมังกร นี่เป็นการตรวจสอบแก่นเลือดทุกคนเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นบนจัตุรัสมังกรหงส์นี้ดูเหมือนกำลังอ่านค่าความเข้มข้นของเลือดมังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริงในร่างพวกเขา และความหนาแน่นของเลือดก็เชื่อมโยงกับโอกาสที่พวกเขาจะได้ครอบครองมรดกมังกรหงส์ทุกคนจึงร้อนใจขณะมองแสงสีทองที่ปรากฏจากผิวกายนั้น ทุกคนเนี่ยมองแสงบนร่างกายก็เกิดอาการกระวนกระวายทันใดนั้นเสาแสงสีทองขนาดประมาณสิบจ้างก็พุ่งขึ้นมาเส้นสีทองเหนือกว่าคนอื่นทุกคนรีบหันไปมองภายในแสงสีทองร่างกำยำสูงใหญ่ของติงเซี่ย ก็กำลังหัวเราะเสียงหัวเราะดังไปทั่วเห็นชัดว่าแก่นเลือดมังกรแท้จริงของเขาแรงกล้าไม่เบา ทว่าทันทีที่เสียงหัวเราะดังขึ้นเสาแสงสีทองขนาดเดียวกันก็พุ่งออกมาพร้อมกับเสียงมังกรคำราม ภายในแสงสีทองนั้นก็คือหลิวเยี่ยนที่มู่เฉินเคยสู้มาแล้ว บนจัตุรัสใบหน้าจอมยุทธจำนวนมากเปลี่ยนไป จากที่เห็นหลิวเยี่ยนกับติงเซี่ยอยู่เหนือพวกเขาไปแล้ว แต่จังหวะนั้นเสียงหงฟ้าก็ดังออกมาสองเสียงพร้อมกันซูปี้เยี่ยและหงอยู่ถูกปกคลุมด้วยแสงสีทองพร้อมกับปีกหงสยายออกมาตัดสินจากพลังพวกนางแข็งแกร่งพอตัวไม่อ่อนแอกว่าหลิวเยี่ยนและติงเซี่ย พวกนางสร้างกายาหงฟ้าพังได้สายตาจำนวนมากมองไปยังฟังยี่และโยหมิงพอพวกเขาเห็นแสงสีทองเริ่มรวมตัวกันใต้ฝ่าเท้าทั้งสองคนมิหนำซ้ำยังสร้างภาพที่น่าตกใจเพราะเสามีขนาดประมาณร้อยจ้างเห็นจะได้ แสงนั้นพุ่งออกมาอึดใจต่อมาเสาขนาดใหญ่ทะยานสู่ท้องฟ้าทำให้ใบหน้าเหล่าบรรดาจอมยุทธหัวกะทิเปลี่ยนไปดูจากความผันผวนทั้งสองคนจะต้องสร้างกายามังกรแท้จริงได้แล้ว บางคนเอ่ยขึ้นดูเหมือนครั้งนี้จัตุรัสมังกรหงส์จะมีแค่ฟางยี่กับโยหมิงที่ยืนหยัดอยู่ได้ มีบางอย่างผิดปกติทำไมอ่านค่ามู่เฉินไม่ได้ล่ะทันใดนั้นมีคนสังเกต นั่นเพราะไม่มีแสงสีทองปรากฏจากใต้ฝ่าเท้าของเขาแม้แต่น้อยซึ่งทำให้ทุกคนอึ้งหรือว่าเขาไม่ได้ชำระแก่นเลือดมังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริงงั้นเขามายืนอยู่บนจัตุรัสได้ยังไง ท่ามกลางเสียงสงสัยนั้นกลับไม่มีอารมณ์ใดๆปรากฏตัวมู่เฉินก็มองของเหลวใต้ฝ่าเท้าเขารู้ได้ว่ามีคลื่นแผ่ออกมาจากล่างและคลื่นนั้นทำให้เลือดในกายของเขา ก็เหมือนจะแสดงสัญญาณเดือดพล่าน ความเดือดนั้นเพิ่มระดับอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งถึงจุดสูงสุดเขาค่อยๆหลับตาและกางแขนออก เสาแสงสีทองก็พุ่งขึ้นแม้ว่าเสานี้จะมีขนาดเพียงร้อยจังแต่มันกลับมีแสงสีทองเข้มข้นราวกับมีแรงกดดันที่อธิบายไม่ถูกไหลเวียนอยู่ เมื่อเสาแสงสีทองเข้มข้นพุ่งทะยานออกมาเสาแสงของคนอื่นบนจัตุรัสก็ระเบิดเปลี่ยนเป็นประกายแสงสีทอง มีเพียงเสาแสงสีทองเข้มจากร่างกายของเขาที่คงอยู่บนจัตุรัสมังกรหงส์และสาดแสงเจิดจ้าไปทั่ว ภาพนี้ราวกับราษฎรพบราชาโค้งคำนับด้วยมารยาทสูงสุดเสาแสงสีทองใช้วิธีนี้เป็นการเปิดเผยระยะห่างระหว่างพวกมันกับเสาแสงสีทองของมู่เฉินและในตอนนี้สีหน้าทุกคนก็เปลี่ยนไปเสาแสงสีทองเข้มยืนตั้งงานราวกับว่าทะลุผ่านชั้นเมฆภายใต้เสาสีทองนั้นทั้งจัตุรัสมังกรหงส์ก็ดูสว่างไสวในตอนนี้เลยทุกคนต่างตะลึงเมื่อมองเสาสีทอง อันเป็นเอกลักษณ์ขณะแสงฉายบนใบหน้าพวกเขาทำให้สีหน้าพวกเขาเปลี่ยนไป พวกเขาไม่รู้ว่าทำไมการอ่านค่ามู่เฉินถึงได้ผลลัพธ์แบบนี้นั่นหมายความว่าอะไรกันแน่หมายความว่าแก่นเลือดของมังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริงภายในร่างกายมู่เฉินหนาแน่นจนไม่มีใครเทียบเขาได้จากการอ่านค่าเมื่อคู่ฟางยี่และโยหมิงสร้างกายามังกรแท้จริงนับว่าน่าตกใจแล้วแต่ใครจะคิดว่ามู่เฉินมีผลลัพธ์ที่น่ากลัวแบบนี้ ความเข้มข้นของแก่นเลือดมังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริงในร่างกายเขาอยู่ระดับไหนกันแน่ เขาได้รับแก่นเลือดมากขนาดไหนกัน ไม่เพียงแต่จอมยุทธนับไม่ถ้วนในบริเวณนี้มีสีหน้าเปลี่ยนไปแม้แต่เราคนที่ยืนอยู่บนจัตุรัสมังกรหงส์ยังต้องแลกเปลี่ยนสายตากัน ฟางยี่กับโยหมิง ขมวดคิ้วเข้าด้วยกันขณะมองเสาแสงนั้นก่อนจะมองหน้ากันและพังงะออกไป สู่ปีเยี่ยหงอยู่ติงเซียและคนอื่นตามมีสีหน้าเคร่งเครียดเมื่อรู้สึกถึงแรงกดดันจากร่างมู่เฉิน ใบหน้าหลิวเยี่ยนที่ไม่เคยดีก็มืดครึ้มหนักกว่าเดิมรังสีสังหารปรากฏ เสาแสงสีทองเข้มยังคงอยู่เป็นเวลานานภายใต้สายตาทุกคนก่อนจะหายไป ดวงตาที่ปิดสนิทของมู่เฉินค่อยๆลืมขึ้นพร้อมเหลือบมองจัตุรัสชัดว่านี่เป็นเรื่องเหนือความคาดหมายของเขากับการที่แก่นเลือดในร่างกายของเขาถูกเปิดเผยหากเป็นไปได้ตัวเขาก็ไม่อยากต้องเปิดเผยเรื่องเหล่านี้เนื่องจากนี่จะทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายของทุกคน เพราะนั่นหมายความว่าเขามีโอกาสสูงสุดจะได้รับมรดกมังกรหงส์เมื่อเป็นแบบนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเป็นเป้าเกียรติชังของคนอื่นจุดนี้สังเกตได้จากสายตาที่มองมาสายตาเหล่านั้นเหมือนจะอยู่ข้างฟังยี่กับโยหมิงแต่โชคดีที่เขาอยู่กับชัยเสี่ยวจอมยุทธคนอื่นเลยไม่กล้าทำอะไร เมื่อแสงหายไปจัตุรัสมังกรหงส์กลับสู่ความเงียบจอมยุทธจำนวนมากมีสายตาเปล่งประกายแต่ไม่มีใครกล้าตุกติกตัวเขาก็มองขึ้นไปยังชั้นหินที่ก่อร่างจากปีกของหงฟ้าเห็นชัดว่ามรดกมังกรหงส์จะต้องอยู่บนจุดสูงสุดของจัตุรัสมังกรหงส์หลงเฟิงแห่งนี้หากใครต้องการรับมรดกก็ต้องขึ้นไปให้ได้ ผู้ที่สามารถไปถึงจุดสูงสุดคนแรกมีโอกาสได้รับมรดกแต่ไม่มีใครกล้าเสนอหน้าเพราะกลัวจะสร้างความเกลียดชังให้คนอื่นแต่เขารู้ว่าสถานการณ์นี้อยู่ได้ไม่นานและคนที่เป็นฝ่ายเริ่มก่อนคือฟางยี่อันดับหนึ่งของบันทึกมังกรหงส์ในเมื่อทุกคนไม่อยากเป็นฝ่ายเริ่มก่อนงั้นก็ให้ข้าเป็นคนเริ่มก่อนแล้วกัน เขามีฝีมือองอาจและไม่สนใจใครเขาไม่รอคำตอบทะยานออกไปคนแรกทันทีที่ฟางยี่ไปโยหมิงเองก็ตามไปทิ้งชั้นล่างไว้เพียงเท่านี้เมื่อทั้งสองไปแล้วทันใดนั้นก็ทำลายความเงียบบนจัตุรัสจอมยุทธทุกคนกวาดคลื่นหลิงออกจากร่างกายและทะยานออกไป มู่เฉินกับไฉเสี่ยวพอเห็นแบบนั้นก็พุ่งทะยานออกไปสายตานับไม่ถ้วนบริเวณนี้มองไปยังเส้นแสงที่พุ่งทะยานออกไปเพราะพวกเขารู้ว่าการแข่งขันบนจัตุรัสมังกรหงส์ได้เลิกเปิดออกแล้วเว้นแต่พวกเขาไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนที่สามารถขึ้นไปบนจุดสูงสุดได้ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในบันทึกมังกรหงส์อย่างแน่นอน มู่เฉินก็เร่งความเร็วจนถึงขีดสูงสุดเปลี่ยนเป็นลำแสงผ่านชั้นหินชั้นแล้วชั้นเล่า ยิ่งขึ้นไปชั้นบนจำนวนชั้นหินก็จะลดลงซึ่งชั้นหินพวกนั้นจำเป็นต่อการขึ้นไปยังจุดสูงสุดดังนั้นเราต้องครองลานประลองให้ได้คนละหนึ่งแห่งเพื่อจะไปให้ถึงระดับนั้นจากข้อมูลที่เขาได้รับแม้จะมีลานประลองมากมายที่ชั้นล่างสุดและสามารถรองรับผู้คนได้ทั้งหมดก็ไม่จำเป็นต้องแข่งขัน แต่ยิ่งเมื่อพวกเขาขึ้นสู่จุดสูงสุดของลานประลองจำนวนก็จะลดลงในเวลานั้นสถานการณ์ที่จำนวนคนมากกว่าลานประลองก็จะปรากฏขึ้น เมื่อได้ยินคำพูดนั้นใช้เซียวเองเห็นด้วยงั้นถึงตอนนั้นเจ้าก็ระวังตัวด้วยนะ ลำแสงเกือบร้อยสายพุ่งทะยานสู่ขอบฟ้าราวกระดาวหางขณะข้ามผ่านลานประลองมังกรหงส์ที่หลอมด้วยทองคำช่างเป็นฉากที่น่าตื่นตาทว่าทุกคนต่างค่อยๆกำหมัดพอเริ่มรู้สึกถึงคลื่นหลิงรุนแรงแผ่ซ่านออกมาจำนวนลานประลองกำลังลดลงมีคนบางคนอุทานพวกเขามองไปข้างหน้าแน่นอนพวกเขาเห็นท้องฟ้าไกลออกไปจำนวนลานประลองมังกรหงส์ที่เคยมีมากก็ลดลงเมื่อมองคร่าวๆก็เห็นชัดว่าไม่สามารถรองรับทุกคนได้ ลำแสงเกือบร้อยสายแยกออกจากกันคนที่เหาะขึ้นมาพุ่งตัวออกไปจับจองลานประลองเอาไว้ แต่ทุกคนที่มาถึงที่นี่ได้ไม่สามารถจัดการได้ง่ายๆการพยายามพวกเขายอมรับกฎก่อนได้ก่อนหลังได้หลังเป็นไปไม่ได้แน่บางคนก็เริ่มโจมตีเหล่าบรรดาผู้คนที่จับจองลานประลอง คือหลิงรุนแรงกวาดออกไปบนลานประลองหลายแห่งทันใดนั้นบรรยากาศสงบสุขก็หายไปถูกแทนที่ด้วยรังสีสังหาร ความเร็วมู่เฉินกับไฉเสี่ยวเร็วมากทั้งสองจึงได้ครอบครองลานประลองเป็นคนแรก แต่ทันทีที่มู่เฉินจับจองความผันผวนคือหลิงจึงปรากฏไสหัวไป เขามีสีหน้าสงบขณะแสงสีทองแผ่ซ่านออกมาราวกับก่อตัวเป็นเกล็ดมังกรจากนั้นเขาฟาดฝ่ามือกับฝ่ามือและกำปั้นปะทะกันอย่างหนักหน่วงพร้อมกับคลื่นพลังที่มองเห็นได้ ทว่าร่างมู่เฉินกลับไม่ได้ขยับเป็นเพียงฝ่ายหลังที่ถอยออกไป เมื่อเงยหน้าขึ้นมู่เฉินเห็นชายชุดดำมองมาอย่างน่าขนลุก เขาเนี่ยไม่เคยเห็นคนคนนี้แต่ดูจากคลื่นหลิงที่ผันผวนในร่างเขาก็มีจอมยุทธขุมพลังจี้จูนขั้นสี่แต่กลับยังมีช่องว่างใหญ่ระหว่างหลิวเยี่ยน ข้าเฉินฟานจากสำนักเงาพูดข้าต้องขอให้แกหลีกทางให้ด้วย ชายคนนี้พูดขึ้น แม้เขาจะรู้ว่ามู่เฉินไม่ได้รับมือง่ายแต่ก็ไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้เขาต้องถอยนอกจากนี้มู่เฉินกับไฉเสี่ยวก็แยกกันเขาหวังใช้โอกาสได้เปรียบนี้กำจัดมู่เฉิน ทว่ามู่เฉินก็ค่อยๆจ้องมองอีกฝ่ายหนึ่ง รนหาที่ตาย เฉินฟ้าเนี่ยยิ้มด้วยความโกรธแม้ว่ามู่เฉินจะไม่ได้รับมือง่ายแต่มันคิดว่าตัวเองเป็นฟังยี่หรือยังไงถึงกล้าเมินเฉยเขา คือหลิงไร้ขอบเขตระเบิดออกมาจากร่างเขา พร้อมกับร่างสีดำขนาดยักษ์ร่างสีดำเนี่ยล้อมรอบด้วยรัศมีชั่วร้ายราวกับอสูรเฉินฟานไม่คิดจะยั้งมือเขาปลดปล่อยร่างเทสอนออกมาร่างเงาพูดปีศาจหมื่นเงา แสงสีแดงกระพริบในดวงตาจากนั้นก็ซัดฝ่ามือออกไป ภายใต้ฝ่ามือสีดำนั้นก็ปิดทั่วฟ้าดินราวกับพูดผีส่งเสียงร้องคืนพลังน่ากลัวท้ายมิติบิดเบี้ยวนั่นเฉินฟ่านจากสำนักพูดเงาเขาหมายหัวมู่เฉินเฉินฟ่านคนนั้นชั่วช้าร่างเงาพูดว่ากันว่ามีพิษร้ายแรงมากทุกคนที่มันลงมือฆ่าจะถูกดูดวิญญาณและเปลี่ยนเป็นพลังพูดผี เห็นได้ว่ามีความสนใจมากมายเนี่ยมองไปยังมู่เฉินดังนั้นเมื่อพวกเขาเห็นลานหินระเบิดออกก็ดึงดูดความสนใจของพวกเขา แน่นอนว่าพวกเขาไม่ใช่กลุ่มเดียวที่ให้ความสนใจกับลานหินของมู่เฉินบนลานอื่นก็มองมาแม้ว่าลานประลองคนอื่นจะมีพลังรุนแรงแต่กลับไม่มีใครเนี่ยวางเท้าลงบนลานหินของพวกเขาเพราะพวกเขาคือจอมยุทธหัวกะทิในบันทึกมังกรหงส์ฟางยี่โยหมิงซูปี้เย่คงอยู่และคนอื่นพวกเขามองไปยังลานประลองมู่เฉินเห็นชัดว่าพวกเขาอยากเห็นว่าคนที่ถูกตรวจสอบว่ามีแก่นเลือดมังกรแท้จริงและหงฟ้าแท้จริงแข็งแกร่งสุดจะน่ากลัวขนาดไหนเสียงพูดผีน่ะดังไปทั่วขณะฝ่ามือใหญ่สีดำนั้นปกคลุมร่างมู่เฉิน ตัวมู่เฉินได้ยืนอย่างมั่นคงเขาเงยหน้าขึ้นมองฝ่ามือสีดำนั้นจากนั้นกำหมัดแสงสีทองก็ระเบิดจากร่างเขาพริบตาต่อมาดูราวกับดวงตะวัน ทำให้คนจำนวนมากต้องหรี่ตา แต่วินาทีนี้คนที่มีสายตาแหลมคม ก็เห็นปีกหงคู่หนึ่งแผ่สยายจากด้านหลังของมู่เฉินปีกหงก็กวาดออกราวกับแสงคมกริบแสงสีทองลุกโชติช่วง ร่างของมู่เฉินกลับสู่สภาพปกติเขาไม่หันหลังกลับขณะเดินไปข้างหน้าฝ่ามือสีดำและร่างเงาพูดหยุดเคลื่อนไหว แสงสีทองละเอียดกระจายออกมาจากฝ่ามือของมัน จากนั้นก็พุ่งไปยังหัวของร่างภูตเงา จากนั้นแสงสีทองก็ระเบิด ร่างภูตเงาระเบิดกลายเป็นแสง ภายในนั้นร่างสะบักสะบอมในร่างหนึ่งกระเด็นออกไปพร้อมกับเลือดกบปาก ก่อนจะร่วงลงสู่ท้องฟ้าอย่างไร้พลัง ทำให้ยอดเขาพังราบเป็นหน้ากอง สายตานับไม่ถ้วนนั้น ก็มองภาพนี้ จากนั้นเสียงอุทานเนี่ยก็ดังไปทั่ว แค่กระบวนท่าเดียว เขาเอาชนะจอมยุทธขุมพลังจี้จุนขั้นสี่ได้ มู่เฉินตอนนี้ทรงพลังมากกว่าตอนที่เขาเผชิญหน้ากับหลิวเยี่ยนเสียอีก โอเคครับ เจอกันหน้าคลิปหน้า บ๊ายบายไปแล้วเด้อ